Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done.
สวัสดีค่ะ พับกบ
ให้พบกับ
เล็กค่ะ
ดาวค่ะ
ในการ Reflection ครูในสัปดาห์ที่ สิบสอง กันนะคะ
ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกที่อาจารย์นะคะ ให้พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่สองห้องวิทย์บีได้ทำกิจกรรมจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียนค่ะ ซึ่งดาวนะคะก็ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมจัดกิจกรรมในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
ส่วนเล็กนะคะก็จะเป็นผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่เรานำมาจัดนะคะ จะมีอะไรบ้างและแต่ละกิจกรรมนะคะ จะให้ซีอะไรกับเราไปดูกันเลยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่เราได้ทำในวันนี้มีทั้งหมดกี่กิจกรรมครูพี่ดาว
ค่ะกิจกรรมที่เรานะคะได้ทำทั้งหมดในวันนี้มีด้วยกันถึงแปดกิจกรรมกันเลยทีเดียวค่ะครูพี่เล็กซึ่งจริงๆแล้วนะคะกิจกรรมแรกที่เราได้ทำเนี่ยจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรและจะสนุกแค่ไหนไปดูกันได้เลยค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะทุกคนลืมอะไรกันหรือเปล่าคะว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่กิจกรรมที่หนึ่งกันเนี่ยเราจะต้องมาเช็คความพร้อมกันใน Padlet ก่อนนะคะซึ่งเรานะคะจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยถ่ายเซลฟี่ รูปหน้าตัวเองนะคะแบบนี้เลยค่ะส่งใน Padlet พร้อมกับแคปชั่นที่คิดว่า คูลค่ะยกตัวอย่างเช่นนกที่ตื่นเช้าคือนกที่ยังไม่นอนหรือนอนน้อยแต่นอนนะส่งมาใน Padlet ในระยะเวลา แปดโมงห้านาทีค่ะ
และเพื่อนๆนะคะก็ได้ให้เรานะคะแบ่งกลุ่มนะคะออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกันค่ะ ซึ่งตัวเล็กเองนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มของธาตุดินนะคะ มีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดสี่คนด้วยกันค่ะ
ค่ะซึ่งเกณฑ์นะคะที่กลุ่มของพวกเราเนี่ยได้นำมาเป็นเกณฑ์ในการแบ่งเพื่อนออกเป็นกลุ่มๆนะคะก็คือการใช้ราศีค่ะราศีต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นธนูมังกรหรือมีนว่าแต่ละสีนะคะอยู่ในธาตุดินน้ำลมหรือไฟค่ะซึ่งเราก็จะได้แบ่งออกมาทั้งหมดนะคะสี่กลุ่มด้วยกันค่ะตามธาตุเลยค่ะซึ่งแต่ละกลุ่มนะคะก็จะมีสมาชิกทั้งหมดนะคะสี่คนค่ะยกเว้นสมาชิกในกลุ่มของธาตุน้ำที่จะมีสมาชิกทั้งหมดเพียงสามคนเท่านั้นค่ะ
หัวข้อที่หนึ่งนะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ซึ่งกิจกรรมแรกที่เราได้ทำนะคะ มีชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมอพอลโลค่ะ เป็นการตบมือตามจังหวะ สามเจ็ด เอส ซี ไอ ค่ะ ยกตัวอย่างดังนี้ค่ะ หนึ่ง
สอง
เอส ซี ไอ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะอยู่ใน พีท โมเดลขั้นที่หนึ่ง หรือตัว P นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ของผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยใช้กิจกรรมที่กระตุ้นสติปัญญา หรือกระตุ้นสติดัง เช่นการตบมือแบบ เอส ซี ไอ นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนไม่มีสตินะคะ เพื่อนก็จะตบผิดจังหวะที่จะลงท้ายด้วยสามและเจ็ดนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่สองนะคะ ที่กลุ่มของดาวได้นำมาจัดทำก็คือเกมที่มีชื่อว่าอาเทียนาค่ะ หรือเกมบิงโกนั่นเองค่ะ
ขอสปอยนิดนึงนะคะว่ากลุ่มเล็กนะคะ เก็บเหรียญรางวัลได้เป็นกลุ่มแรกในกิจกรรมนี้เลยค่ะ
ซึ่งกติกาของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเราจะหยิบคำมีทั้งคำชมและคำด่าค่ะ ซึ่งถ้าคำไหนนะคะ ตรงกับคำที่อยู่ในป้ายบิงโกของเพื่อนๆนะคะ และเพื่อนๆบิงโกเป็นกลุ่มแรก ก็จะได้เหรียญรางวัลเพื่อที่จะสะสมนำไปแลกของรางวัลท้ายกิจกรรมค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ จะอยู่ใน พีท โมเดลขั้นที่สองค่ะ หรือตัว E นั่นเอง ก็คือการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ซึ่งจะนำไปสู่การเข้าเนื้อหาอย่างน่าสนใจนั่นเองค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่สามนี้นะคะ เป็นกิจกรรมอะไรอะคะครูพี่ดาว
กิจกรรมที่สามนะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าเทพวีนัสค่ะ หรือว่าพลายกระซิบ ก็คือเรานะคะให้ส่งคำพูดค่ะ เป็นประโยคที่อาจจะพูดแล้วลิ้นพันค่ะ โดยจะแบ่งเป็นสองตอน ตอนแรกเราจะส่งคำพูด ตอนที่สองนะคะ เราจะส่งเป็นท่าทางค่ะ โดยครั้งที่สองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยห้ามส่งเสียงเลยค่ะ ส่งได้แค่ท่าทางอย่างเดียว
ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมนี้นะคะได้ออกไปทำกิจกรรมนอกชั้นเรียนที่ชั้นลอยนะคะ ซึ่งมี C ที่สำคัญอยู่ สอง ตัวด้วยกันค่ะ C ตัวแรกนะคะ communication นะคะ จะเป็นการสื่อสารจะอยู่ในขั้นของพลายกระซิบนะคะ ซึ่งพลายกระซิบในนี้นะคะ จะเป็นการรับสารจากเพื่อนและส่งต่อไปเรื่อยๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่ง C ตัวถัดมาที่สำคัญอีก C หนึ่งเลยนะคะ คือ collaboration ค่ะ หรือการทำงานเป็นทีมนั่นเองค่ะ ซึ่งเกมพายกระซิบและส่งท่าทางนะคะ ถ้าเพื่อนๆในกลุ่มหรือในทีมของเราเนี่ยไม่มีความสามัคคีกันเนี่ย เกมก็ไม่สามารถส่งไปได้และไม่สามารถสำเร็จลุล่วงได้ค่ะ เพราะซึ่งในเกมนี้นะคะ มันจะมี พีท โมเดลอยู่ในตัว A ค่ะ หรือ Active Learning นั่นเองค่ะ
กิจกรรมที่สี่นะคะมีชื่อกิจกรรมว่าเฮราค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเพื่อนๆนะคะก็ได้ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ นั่งเป็นวงกลมค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะแจกบัตรคำสองบัตรด้วยกันนะคะ ก็คือสีชมพูและสีส้มค่ะ สีชมพูนะคะจะเป็นบัตรคำในแง่บวกค่ะ ส่วนสีส้มนะคะก็จะเป็นบัตรคำในแง่ลบค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็จะให้ส่งเป็นวงกลมและบอกให้หยุดค่ะ และคนที่ได้บัตรคำนะคะ ก็ให้อ่านบัตรคำที่ตนเองได้ค่ะ และมีสิทธิ์ที่จะส่งสารต่อให้ผู้อื่นหรือว่าเก็บไว้กับตนเองค่ะ ซึ่ง C ในส่วนนี้มี C อะไรบ้างคะครูพี่ดาว
C แรกเลยนะคะก็คือ communication ค่ะ หรือการรับสารและการส่งสารอย่างมีสตินั่นเองค่ะ โดยเรานะคะจะต้องรับสารมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องคิดคำใคร่ครวญก่อนนะคะว่าเราคิดว่าคำนี้เมื่อเรารับแล้วเราควรที่จะส่งสารให้คนอื่นต่อหรือเปล่า หรือว่าเราควรที่จะเก็บสารนี้ไว้กับตัวเองดีกว่าค่ะ
ส่วน C ที่สองนะคะ Contemplative Education นะคะ C ในส่วนนี้นะคะจะเป็นการคิดใคร่ครวญค่ะ ซึ่งเรานะคะมีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเราจะส่งสารต่อให้ผู้อื่นหรือไม่หรือว่าเราจะเก็บไว้กับตนเองค่ะ ซึ่งสารที่เราจะส่งนะคะมีทั้งแง่บวกและแง่ลบ ซึ่งถ้าเราส่งให้ผู้อื่นนะคะ ผู้อื่นก็จะเกิดความรู้สึกตามเราเช่นกันค่ะเหมือนกับเล็กนะคะ เล็กก็ได้รับสารต่อจากเพื่อนค่ะ ซึ่งสารที่เพื่อนส่งต่อมาให้เล็กนะคะ ก็เป็นแง่บวกค่ะทำให้เล็กนะคะ รู้สึกใจฟูและก็รู้สึกดีค่ะ
ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริม พีท Model นะคะ ในตัวของตัว A ค่ะ หรือว่า Active Learning นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันนะคะ ก็คือตั้งแต่ เอ หนึ่ง จนถึง เอ ห้า ครบทุกตัวค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่ห้านะคะ มีชื่อกิจกรรมว่า Don't Judge the Book by the Cover ค่ะ หรือจะแปลเป็นไทยได้ว่าเราอย่าตัดสินหนังสือเพียงเพราะหน้าปก เราลองเปิดดูที่เนื้อหาก่อนนะคะ เปรียบเสมือนกับการที่เรามองคนนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองตอนค่ะ หนึ่ง คือการดูวิดีโอ และ สอง คือการดูรูปภาพค่ะ ซึ่งในวิดีโอนะคะ เราก็จะให้ดูและเรานะคะจะให้ตัดสินใจค่ะว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งในคลิปวิดีโอนะคะจะเป็นยังไงก็ไปดูได้เลยค่ะ ค่ะ ซึ่งเมื่อจบวิดีโอแล้วเราจะเห็นนะคะว่าจากตอนแรกที่เราคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในทุ่งหญ้าจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ทั้งสองกำลังนั่งอยู่ในทุ่งนาและกำลังรอรถอยู่ข้างทาง และสุดท้ายก็มีรถมาค่ะ โดยรถนั้นมาเพราะเกิดจากอุบัติเหตุรถบรรทุกรถนะคะ ที่กำลังจะชนกับน้องหมา หรือสุนัขนั่นเองค่ะ
กิจกรรมที่สองนะคะก็คือเป็นการดูภาพภาพนะคะ แล้วให้ตอบว่าเห็นอะไรจากภาพบ้างค่ะ แล้วก็เมื่อเห็นภาพรู้สึกอย่างไรนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เล็กก็ได้ออกไปพูดหน้าชั้นเรียนนะคะ ว่าเล็กเห็นอะไรบ้าง แล้วก็เล็กรู้สึกอย่างไรกับภาพนี้นะคะ ซึ่งในขั้นนี้นะคะจะมี C ที่สำคัญนะคะก็คือ creative นะคะ creative ในส่วนนี้นะคะก็คือการคิดคล่องการคิดยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งการคิดคล่องนะคะก็คือเรามองเห็นอะไรนะคะ เราก็ตอบไปค่ะ เช่นเห็นหน้าต่างเห็นประตูอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่ง C ต่อมานะคะก็คือ contemplation ค่ะ หรือการใคร่ครวญด้วยใจค่ะ คือการก่อนก่อนที่เราจะตัดสินอะไรนะคะ เราควรที่จะใคร่ครวญและคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจนั่นเองค่ะ และกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรม Don't Judge the Book by the Cover ก็ยังอยู่ใน Peace Model ขั้น A หรือ Active Learning เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะกิจกรรมที่หกนะคะมีชื่อกิจกรรมว่า Hermes ค่ะโดยจะมีกติกาก็คือเราจะมีบัตรคำให้นะคะโดยจะมีทั้งคำนามคำกริยาและคำสรรพนามค่ะโดยให้แต่ละกลุ่มนะคะนำคำที่ได้ไปต่อเป็นประโยคที่มีความหมายให้ได้ยาวที่สุดค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะมี C ที่เกี่ยวข้องอยู่ทั้งหมด สี่ C ด้วยกันนะคะ C ตัวแรกคืออะไรคะครูดาว
C ตัวแรกคือ communication ค่ะ หรือการสื่อสารการรับสารกันภายในกลุ่มค่ะ เพื่อให้มีผลงานออกมาได้ตรงตามที่ตั้งเป้าไว้ค่ะ C ตัวถัดมานะคะก็คือ collaboration ค่ะ หรือการทำงานเป็นทีม การช่วยกันภายในทีมเพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายลุล่วงค่ะ
แล้วก็ C ที่สามนะคะก็คือ creative นะคะ creative ก็คือเรานำคำที่ได้นะคะมาต่อโดยเราจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะว่าเราจะให้คำออกมาประโยคมีความหมายว่าอย่างไรค่ะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ contemplation นะคะ contemplation จะเป็นการคิดใคร่ครวญค่ะ เมื่อเราได้คำมาแล้วนะคะ เราจะต้องเอามาต่อค่ะ แล้วก็เรานะคะต้องคิดว่าความหมายมันได้หรือเปล่า
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะอยู่ใน Peace Model ก็คือตัว A หรือ Active Learning เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะกิจกรรมถัดมานะคะเป็นกิจกรรมที่เจ็ดค่ะจะเป็นกิจกรรมก่อนที่เราจะสิ้นสุดกิจกรรมในวันนี้ทั้งหมดเลยค่ะใกล้จะเดินทางมาถึงกิจกรรมสุดท้ายกันแล้วนะคะซึ่งกิจกรรมนี้มีชื่อกิจกรรมว่า Demeter ค่ะหรือเทพแห่งการเก็บเกี่ยวซึ่งมีความหมายตรงตัวเลยค่ะก็คือขั้นนี้เนี่ยจะเป็นขั้นที่เรานะคะจะเก็บเกี่ยวความรู้จากการทำกิจกรรมทั้งหมดค่ะมาตอบลงใน Mentimeter ค่ะว่าวันนี้นะคะเราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างและเรารู้สึกยังไงกับกิจกรรมบ้างหรือว่ากิจกรรมที่ทำนะคะควรมีข้อปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้างค่ะ
ซึ่งในส่วนกิจกรรมนี้นะคะ เล็กก็ได้ออกไปพูดหน้าชั้นเรียนค่ะว่าในสัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างค่ะ และก็มีข้อที่จะต้องปรับปรุงอะไรบ้างค่ะ ซึ่ง C ที่เกี่ยวข้องในกิจกรรมที่ เจ็ด นี้นะคะ จะมี สาม ตัวด้วยกันนะคะ C ตัวแรกอะไรคะครูพี่ดาว
C ตัวแรกคือ communication ค่ะ ก็คือการรับสารออกมานะคะ ว่าสารที่เขาส่งให้เราคืออะไร และนำสารนะคะที่ได้เนี่ยไปต่อยอดต่อเพื่อจะให้ตรงกับสารที่เราได้รับค่ะ
ที่สองนะคะก็คือ contemplation contemplation จะเป็นการคิดใคร่ครวญค่ะ ก่อนที่เราจะออกมาพูดนะคะ ว่าเราได้ความรู้อะไรบ้าง เราก็ต้องมีการคิดใคร่ครวญก่อนค่ะว่า วันนี้เราได้เรียนอะไรบ้าง ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ แล้วก็กิจกรรมนั้นๆเชื่อมโยงกับ C อะไรบ้างค่ะ แล้วก็ C ตัวสุดท้ายนะคะ critical thinking critical thinking นะคะ จะเป็นการคิดอย่างเป็นระบบค่ะ เราได้มีจัดกระบวนการคิดต่างๆ ก่อนที่จะออกมาสื่อสารหน้าชั้นเรียนค่ะ
ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะจะอยู่ใน P Model ขั้นที่ สี่ ค่ะ หรือตัว C ตัวสุดท้ายก่อน E ค่ะ หรือการสรุปความคิดแบบรวบยอดนั่นเองค่ะค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ได้เดินทางกันมาสู่กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ คือกิจกรรมที่ แปด ที่มีชื่อว่า Artemis นั่นเองค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เราจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ Blooket เพื่อตอบคำถามชิงเหรียญรางวัลนั่นเองค่ะ โดยจะมีกติกาการเล่นยังไงคะพี่เล็ก
สำหรับการเล่นเกมนี้นะคะก็คือเข้าสแกน คิว อาร์ Code นะคะ จากนั้นนะคะก็ตั้งชื่อเล่น ส่วนเกมนะคะก็จะมีคำถามประมาณว่าชื่อกิจกรรม Hermes นี้นะคะได้เชื่อมโยงกับ C อะไรบ้างค่ะ แล้วก็จะแข่งขันกับเวลานะคะว่าใครที่ตอบเร็วนะคะ ก็จะเข้ารอบเป็นผู้ชนะนั่นเองนะคะ ซึ่งขอ spoil เลยนะคะว่าเล็กเองนะคะไม่เข้ารอบในเกมนี้ค่ะ แต่ว่าสมาชิกในกลุ่มเล็กนะคะ ที่มีกันอยู่ สี่ คนนะคะ เข้ารอบถึง สอง คนค่ะ ได้ที่ สอง และที่ สาม และก็ได้รับเหรียญถึง สอง เหรียญด้วยกันค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะเชื่อมโยงกับ C ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันค่ะ
ซึ่ง C แรกนะคะก็คือ contemplation education นั่นเองค่ะ หรือเป็นการใคร่ครวญด้วยจิตใจนะคะ ก็คือเมื่อเราได้คำตอบวิได้คำถามมาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะต้องมาคิดใคร่ครวญค่ะว่าคำถามเนี่ยที่ได้มากิจกรรมนี้นะคะ เช่น กิจกรรมเฮราเมื่อเราลงไปทำแล้วเนี่ยเราได้ C อะไร เราได้ข้อคิดอะไร แล้ว C ต่อมาคือ C อะไรคะคุณพี่เล็ก
C ต่อมานะคะก็คือ creative นะคะ creative ในส่วนนี้นะคะจะเป็นการคิดคล่องค่ะ การคิดคล่องก็คือเราต้องคิดแข่งกับเวลาค่ะ เพราะว่าเขาจะจับเวลานะคะว่าใครที่ตอบเร็วแล้วก็ตอบถูกนะคะ จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่ แปด นี้นะคะ หรือกิจกรรม Artemis นะคะ จะอยู่ใน พี โมเดลขั้นสุดท้ายค่ะ คือตัว E ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะครูพี่ดาวครูพี่ดาวยังไม่ประกาศผู้ชนะในสัปดาห์นี้ทีนะคะ
แหมคุณพี่เล็กคะไม่ค่อยขิงเลยนะคะอ่าค่ะผู้ชนะของสัปดาห์นี้นะคะก็คือ ธาตุธาตุอะไรคะคุณพี่เล็ก
ธาตุธาตุอะไรคะ
ธาตุอะไรคะ
ธาตุดินค่ะ
ตบมือกับธาตุดินนะคะได้ไปทั้งหมดกี่เหรียญคะ
สี่เหรียญด้วยกันค่ะขอส่งมุมนิดนึงนะคะ
ค่ะเมื่อเราประกาศนะคะว่ากลุ่มไหนเนี่ยธาตุไหนเนี่ยเป็นผู้ที่ชนะนะคะเราก็จะมีผู้ เชิญรางวัลนะคะหรือผู้มอบรางวัลกิตติมศักดิ์นะคะก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยนะคะคืออาจารย์ณรงค์นั่นเองค่ะโดยรางวัลที่ได้นะคะก็คือเทียนค่ะโดยให้เราให้เทียนนะคะเพื่อที่ก่อนสอบนะคะจุดภาวนาขอให้ผ่านค่ะขอได้ A ค่ะสาธุค่ะสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากที่ให้ทุกคนเนี่ยได้ทำกิจกรรมกันแล้วแล้วมีการมอบของรางวัลสำหรับกลุ่มที่ชนะแล้วนะคะถัดมาที่เราจะให้เพื่อนๆทำก็คือการ reflection ค่ะหรือการสะท้อนคิดหลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนั่นเองค่ะโดยเรานะคะจะให้เพื่อนๆทำการ reflection เป็นรายบุคคลค่ะโดยเราจะมีคำถามนะคะที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปตอบใน Padlet ได้ทั้งหมดห้าข้อค่ะก็คือหนึ่งวันนี้เนี่ยได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างสองชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดเพราะอะไรสามไม่ชอบชอบกิจกรรมไหนน้อยที่สุดเพราะอะไรสี่ได้รับความรู้อะไรบ้างจากการทำกิจกรรมในวันนี้และห้าทุกคนอยากจะให้กลุ่มของดาวนะคะปรับปรุงแก้ไขในส่วนกิจกรรมตรงไหนบ้างค่ะซึ่งเพื่อนๆทุกคนนะคะก็ได้ตอบกันเข้ามาใน Padlet กันนะคะมีทั้งชอบทุกกิจกรรมเลยทุกกิจกรรมเนี่ยให้ความรู้แล้วก็ให้สีนะคะในทุกๆด้านเลยเป็นต้นแบบนี้ค่ะ หัวข้อถัดมานะคะหัวข้อที่สองเรานะคะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากกิจกรรมที่เราได้ทำในวันนี้และสาระสำคัญที่เราได้ทำในคาบนี้คืออะไรคะคุณพี่เล็ก
สำหรับสาระสำคัญที่เราได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะจะมีเกี่ยวข้องกับ ห้า C ค่ะ C ตัวแรกนะคะ Contemplative Education จะเป็นการคิดอย่างใคร่ครวญและจิตปัญญาศึกษาค่ะซึ่งมีกิจกรรมอะไรบ้างคะครูพี่ดาว
ในหัวข้อนี้นะคะก็คือกิจกรรมเฮราค่ะหรือกิจกรรมที่เรานะคะได้ส่งต่อทั้งคำพูดด้านบวกและคำพูดด้านลบให้กับเพื่อนค่ะเพราะว่าจะเป็นการส่งเสริมนะคะให้เราใคร่ครวญก่อนที่จะพูดและรู้จักรักตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ
C ที่สองนะคะ communication นะคะจะเป็นการสื่อสารเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะคะซึ่งในส่วนของกิจกรรมในส่วนนี้นะคะจะรวมทุกกิจกรรมเลยค่ะที่ใช้ C ในตัวนี้ค่ะเพราะว่าเราจะต้องมีการสื่อสารกันนั่นเองค่ะและ C ที่สามนะคะ collaboration จะเป็นการทำงานเป็นทีมค่ะซึ่งมีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่ไม่เด่นในเรื่องการทำงานเป็นทีมคะครูพี่ดาว
ในหัวข้อนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สองกิจกรรมค่ะกิจกรรมแรกคือกิจกรรมเฮราหรือกิจกรรมส่งต่อคำพูดด้านบวกและด้านลบค่ะอันนี้เนี่ยเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยส่งต่อเป็นรายบุคคลเลยค่ะส่วนกิจกรรมที่สองนะคะคือกิจกรรมอเทมิสค่ะเราจะให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปตอบคำถามที่เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราเรียนและความรู้ที่เราได้รับนะคะในเว็บไซต์ Blooket นั่นเองค่ะ
ส่วน C ที่ สี่ นะคะก็คือ critical thinking นะคะ จะเป็นการคิดอย่างเป็นระบบค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เกี่ยวกับการคิดอย่างเป็นระบบมีอะไรบ้างคะคุณพี่ดาว
มีชื่อกิจกรรมที่ว่า Don't Judge the Book by the Cover ค่ะ ก็คือเราจะให้ดูวิดีโอและเราจะต้องมีการคิดเป็นระบบค่ะว่าวิดีโอที่เราดูเนี่ยสมเหตุสมผลหรือเปล่า
และ C สุดท้าย C ที่ ห้า นะคะ creativity นะคะ จะเป็นการคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของกิจกรรมที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์มีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์คือกิจกรรมที่เรานะคะให้เพื่อนๆทุกกลุ่มนะคะได้คิดสโลแกนประจำกลุ่มได้คิดชื่อกลุ่มและท่าทางประจำกลุ่มและออกมาทำให้เพื่อนทุกกลุ่มได้ดูค่ะเพราะทุกคนนะคะใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างยอดเยี่ยมและทำท่าออกมาไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
หัวข้อที่สามนะคะ เห็นด้วยกับสิ่งที่เรียนหรือไม่
เห็นด้วยค่ะเพราะว่าเนื้อหาที่เราได้เรียนมาในวันนี้นะคะประกอบไปด้วยทักษะทั้ง ห้า ซี ทั้งหมดเลยค่ะรวมทั้ง P Model ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะเราจะสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันภายในอนาคตที่เราได้เป็นครูอย่างแน่นอนค่ะ
หัวข้อที่สี่นะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างกับกิจกรรมที่ได้ทำในวันนี้คะครูพี่ดาว
ค่ะส่วนตัวของดาวเองนะคะดาวเนี่ยจะพูดในฐานะของการที่เรานะคะได้เป็นผู้จัดจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะดาวรู้สึกว่าประทับใจมากค่ะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะให้เขาเรียกว่าพลังบวกค่ะก็คือเรียกได้ว่าเราจัดกิจกรรมอะไรไปนะคะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็มี energy ที่จะเข้าร่วมแล้วก็ทำกิจกรรมนะคะได้ออกมาดีมากๆเลยค่ะ
ส่วนตัวเล็กเองนะคะ รู้สึกว่ากิจกรรมที่เพื่อนได้จัดให้ในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เกินความคาดหมายที่เล็กได้คิดไว้ค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมที่แปลกใหม่ด้วยค่ะ ซึ่งตัวเล็กเองนะคะ ก็มีความสนุกและตื่นเต้นกับทุกๆกิจกรรมเลยค่ะ
ครูพี่เล็กรู้สึกว่ามีกิจกรรมไหนบ้างคะที่รู้สึกว่าครูพี่เล็กไม่ประทับใจเลยและอยากที่จะให้ปรับปรุงแก้ไข
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คือทุกกิจกรรมนะคะ มีความสนุกและแฝงความรู้ทุกๆกิจกรรมเลยค่ะ ซึ่งตัวเล็กเองนะคะ ประทับใจทุกกิจกรรมเลยค่ะ
เช่นกันค่ะตัวของดาวเองนะคะในฐานะของผู้จัดก็รู้สึกประทับใจค่ะที่กิจกรรมทุกอย่างที่เราคิดมาเนี่ยได้ผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะค่ะในส่วนของปัญหาและอุปสรรคนะคะในกลุ่มของดาวที่ดาวได้เจอนะคะก็คือการที่เรานะคะแบ่งการเว้นวรรคการพูดกันอย่างไม่ชัดเจนค่ะทำให้เพื่อนๆบางคนนะคะอาจจะมีบทพูดน้อยหรือบางคนนะคะอาจจะไม่ได้พูดเลยค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะกลุ่มดาวก็จะต้องไปปรับปรุงแก้ไขค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ point ค่ะโดยในการนำเสนอทักษะ ห้า ซี นะคะกลุ่มดาวเนี่ยไม่ได้มีการทำ point ค่ะจึงทำให้เสียคะแนนตรงนี้นะคะไปอย่างน่าเสียดายมากเลยค่ะ
ส่วนปัญหาและอุปสรรคในฐานะผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เล็กคิดว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าเรานะคะได้มีการแบ่งกลุ่มแบบสุ่มนะคะ และและก็ได้มีการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ในหัวข้อที่ห้านะคะ หัวข้อที่ว่าด้วยสิ่งใดบ้างที่เราอยากจะทำแต่เรายังไม่ได้ทำกิจกรรมนั้นในห้องเรียนภายในวันนี้ค่ะ ในส่วนตัวของดาวเองนะคะ ก็คือการพูดค่ะ ในกิจกรรมต่างๆเนี่ยดาวอาจจะพูดได้น้อยค่ะ ดาวเลยเลยอยากจะรู้สึกว่าอยากจะพูดให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ อยากอธิบาย แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจในส่วนที่เราอยากจะจะนำเสนอให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนตัวเล็กเองนะคะ สิ่งที่เล็กอยากจะทำแต่ไม่ได้ทำนะคะ ก็คือแย่งกินช็อกโกแลตเพื่อนทุกๆกลุ่มค่ะ แต่ว่าตอนนั้นในคาบไม่ได้ทำค่ะ
ค่ะ หัวข้อถัดมานะคะ คือหัวข้อที่หกค่ะ ก็คือเราจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรค่ะ ในส่วนของดาวเองนะคะ สิ่งที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยก็คือคำพูดค่ะ เราควรที่จะต้องระวังคำพูดให้มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดในทางที่บวกหรือว่าทางที่ลบค่ะ เพราะว่าทุกคำพูดของเรานะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้พูด เราอาจจะไม่ได้คำนึงถึงนึกถึงอะไรมาก แต่ในฐานะผู้ฟังนะคะ เขาอาจจะเก็บทุกคำพูดของเรานะคะ ไปคิดมากจนอาจจะเกิดภาวะต่างๆ เช่นภาวะซึมเศร้าจนตลอดไปถึงการฆ่าตัวตายได้ค่ะ ถัดมานะคะก็คือการทำงานเป็นทีมค่ะ ก็คือเรานะคะควรที่จะต้องมีความสามัคคีและรับฟังกันภายในกลุ่มค่ะ เพราะในอนาคตนะคะ การที่เราออกไปทำงานเนี่ย เราจะต้องมีการทำงานเป็นกลุ่มหรือเป็นทีมอยู่ตลอดค่ะ ทักษะนี้จึงเป็นทักษะที่สำคัญมากค่ะ
ส่วนตัวเล็กเองนะคะ ก็จะนำไปใช้ในด้านการสื่อสารเช่นกันค่ะ ก็คือเราเรานะคะจะต้องมีการคิดก่อนที่เราจะพูดนะคะ แล้วก็เล็กนะคะก็จะนำไปใช้ในด้านของความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์ผลงานของเล็กให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญเลยเลยนะคะ ก็คือการเห็นคุณค่าของตนเอง รู้จุดเด่นจุดด้อยของตนเองนะคะ แล้วก็นำไปพัฒนาต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ love myself รักตัวเองให้มากๆ นึกถึงตัวเองให้มากๆเข้าไว้นะคะ
หัวข้อที่เจ็ดนะคะ เราจะนำความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบวิชาชีพครูได้อย่างไรคะครูพี่ดาว
ค่ะสำหรับตัวดาวนะคะ อย่างแรกที่ดาวนะคะ จะสอนเด็กก็เลยก็คือสอนเด็กให้รู้จักรักตัวเองค่ะ เพราะว่านักเรียนทุกคนนะคะ มักที่จะรักคนอื่นมากกว่าตัวเองค่ะ ทำให้ละเลยตัวเองไป แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเองค่ะ และถัดมานะคะ ก็คือทักษะการทำงานเป็นทีมค่ะ มีทีมเวิร์กที่ดี รู้จักรับฟังซึ่งกันและกันค่ะ เพราะในอนาคตนะคะ นักเรียนจะต้องทำงานกับคนหมู่มากค่ะ เพราะฉะนั้นทักษะนี้จึงเป็นทักษะอีกทักษะหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะ
ส่วนตัวเล็กเองนะคะ เมื่อเล็กได้ไปเป็นครูนะคะ เล็กก็จะฝึกให้เด็กนะคะ มีการสื่อสารที่ถูกต้องนะคะ ทั้งรับสารและส่งสารนะคะ เพื่อให้เกิดการสื่อสารอย่างสันติและเข้าใจตรงกันค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือการฝึกเด็กให้มีจิตใจคิดใคร่ครวญนะคะ ว่าสิ่งนี้ควรหรือสิ่งนี้ไม่ควรทำค่ะ
ค่ะหัวข้อต่อมานะคะ หัวข้อที่แปดก็คือเล็กนะคะในฐานะผู้ที่ได้เข้าร่วมทำกิจกรรม และเขาเขานะคะดาวในฐานะผู้จัดกิจกรรม เล็กรู้สึกว่ากิจกรรมที่เขานำมาจัดนะคะเล็กมีส่วนไหนที่อยากจะรู้เพิ่มเติมไหมคะ หรือว่ามีเนื้อหาจุดไหนที่เล็กรู้สึกว่าเล็กยังได้รับความรู้ในส่วนนี้ไม่มากเพียงพอ
สำหรับหัวข้อและเนื้อหาที่เล็กอยากจะเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเกี่ยวกับ Contemplative Education การคิดใคร่ครวญจิตปัญญาศึกษาเพื่อการเห็นคุณค่าในตนเองนะคะ ซึ่งเล็กนะคะมีความรู้สึกว่าเนื้อหาในส่วนนี้นะคะ ก็คือยังน้อยเกินไปค่ะ ก็คือการเห็นคุณค่าในตนเองมีเพียงหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่จะเป็นการให้คำในแง่บวกและแง่ลบ แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะ ซึ่งเล็กนะคะก็อยากจะเรียนรู้เนื้อหาในส่วนนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณครูพี่เล็กมากนะคะ ที่ให้คำแนะนำในจุดนี้ ครั้งต่อไปนะคะ ถ้ากลุ่มดาวมีโอกาสจัดกิจกรรมอีกจะปรับปรุงในส่วนนี้อย่างแน่นอนค่ะ
หัวข้อที่เก้านะคะ จุดเด่นของคลิปวิดีโอเราครูพี่ดาวคิดว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
จุดเด่นแรกเลยนะคะ ก็คือการเป็นตัวของตัวเองค่ะ เราทั้งคู่นะคะจะใส่เอกลักษณ์ของตัวเองลงไปค่ะสองนะคะ ก็คือความเป็นธรรมชาติหรือความเรียวนั่นเองค่ะ ก็คือเรานะคะ ถ้าพูดผิดเราก็จะพูดไปเลยค่ะ แล้วมีอะไรต่อคะ
จุดเด่นของคลิปเรานะคะ ก็คือการสื่อสารค่ะ เรามีการสื่อสารที่เข้าใจกันค่ะ ก็คือเรานะคะจะคิดก่อนที่จะพูดค่ะ เมื่อเพื่อนทำแบบยังทำไม่ดีนะคะ เราก็มีการบอกค่ะ แต่ว่าอาจจะใช้ถ้อยคำที่ซอฟต์ลงค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือความสวยค่ะ แล้วก็ความแตกต่างที่ลงตัว ลงตัวเป็นความแตกต่างของพวกเราสองคนค่ะ ที่หลายๆอย่างของเราไม่ได้เหมือนกันมาก แต่ว่าเมื่อมาทำงานแล้วนะคะ เราก็สามารถทำงานได้อย่างลงตัว แล้วผลงานก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจค่ะ ค่ะ ในหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่สิบนะคะ ก็คือถ้าเรานะคะมีโอกาสได้ปรับปรุงวิดีโอนะคะ เราอยากที่จะปรับปรุงตรงไหนบ้าง ในส่วนตัวของดาวนะคะ ดาวรู้สึกว่าวิดีโอที่ดาวกับเล็กนะคะ ได้ช่วยกันทำเนี่ยมีความพร้อมและความพอดีในระดับหนึ่งแล้วค่ะ แต่ในจุดที่ต้องแก้ก็คือมีอยู่ยิบย่อยค่ะ อาทิเช่น ในเรื่องของเสียงค่ะ อาจจะต้องมีการเพิ่มเสียงในวอลลุ่มของ part ดาวให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าดาวพูดเสียงเบาไปค่ะ
ส่วนเล็กสิ่งที่เล็กอยากจะปรับปรุงและแก้ไขนะคะ ก็คือในส่วนของมุมกล้องค่ะ เพราะว่าเราเรานะคะใช้กล้องสดในการถ่ายทำค่ะ แล้วก็ทำให้แบบบางทีแสงแสงอาจจะส่องมาไม่ไม่เท่ากันจึงทำให้สีของคลิปมีความไม่สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิดีโอการ Reflection กิจกรรมในห้องเรียนของพวกเราสองคนในสัปดาห์ที่ สิ สอง ซึ่งกิจกรรมนะคะ ในวันนี้ที่เพื่อนๆได้ดูไปเนี่ยนะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะคะว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างและแต่แต่ละกิจกรรมนะนะคะ สนุกมากน้อยเพียงใดพวกเราสองคนนะคะ ดาวค่ะ
เล็กค่ะ
ขอจบการนำเสนอวิดีโอการ Reflection ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆอาจารย์นะคะ ที่เข้ามาดูวิดีโอการ Reflection ของพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ยังไงสุดท้ายนะคะ พวกเราขอลาก่อยเฮ้ย
เอ้ย
ลาก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เรามาเก็บดอกไม้ค่ะไปทำชายหวานกันเริ่มได้ กิจกรรมของเรา ชีวิตหนึ่งวันของนักศึกษาครู เราต้องเจออะไรบ้างคะครูพี่เล็กรีวิวหน่อยค่ะ
เจอขยะ
เราต้องเก็บขยะนะคะ ไปเป็น prop นะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับ
เอา เริ่มเริ่มถอย
อุ๊ย น่ารักเกินปุย I know that you been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna know one else. That's what I.